ซื้อของ
ร้าน เวียดนามค่ะ
อ๋อนี่ไงปลาทู มีแหนมด้วยอ่ะ พูดแต่เช็ด อืม วื้อ แม่ก็ดู แม่
Can you
Sorry.
Yeah, I mean, what was wrong with the photo?
โอ้ คุณจะสั่งอะไร ได้น้ำอะไรมา
Huh?
ได้น้ำอะไรมา
It was the black tea latte with pearl. เราไป
ซื้อของ
ร้าน เวียดนามค่ะ
พ่อไม่อยู่ออกทุกวันเลยนะ torfan พอขับได้ก็ไปทุกวันเลย
เรา นี่คือร้านเวียดนามนะคะ ร้าน อืม นวลลูกอยากได้ซอสหยองอันยูชอบไม่ใช่เหรอ น้ำแดง หรือมันกินแล้วเหรอ
ตอนนั้นทำไมมีวันนี้
It's too sweet for me now. อ๋อ แม่หาอะไรจ๊ะ
วันนั้นทำไมมีวันนี้ผัดไม่มี
มีอะไรอ่ะ
ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊ว
ข้างล่างหรือเปล่า
อะไรนะหอยนางรมนะ
มันของไทยมันอยู่ข้างล่างนี่นี่ไงแม่ใช่ไหมนะ
ส่องให้หน่อยดูสิ
อ๋อไม่ใช่
อันนี้มันซีอิ๊ว
อ๋ออยู่ไหนอะ มีน้ำจิ้มไก่ด้วยเนี่ยมันมีอย่างนี้มันน่าจะมีปลาร้านะ <laughs> ขวดอย่างเงี้ย
ทำไมวันนั้น แม่ยังมีเห็นมีอยู่อันนี้ทำไมมันไม่มี
Torfan,
ฮะ
is that the chili sauce you were looking at? Here, it's this one. The one we saw at the
Yeah, but I also need a pho as well. ถ้ามันไม่มีเฟอไอก็ไม่เอานะ
เอาก็ทำเองสิ
ไม่แบบว่าซอสเฟออะแบบว่า the brown sauce นำ้ำพริกกะปิไปกินกับน้ำพริกกะปิมามิ มามิที่มามิเอาหน่อไม้ด้วยนะ
อันนี้กี่บาทเนี่ยอันใหญ่ เขาหั่นหรือเปล่าเนี่ยหนู เอาอันใหญ่เลยเหรอ
อืมใหญ่เลย
โอ้ อันใหญ่กี่บาท อันใหญ่7บาท 30เลยนะ
มันพยายามหาอ๋อเนี่ยนี่ไง
ไม่ใช่ อันนี้มัน
แม่จะใส่ตรงรถไหม
ไม่จะของไทยเหรอของไทยที่อันนั้นนะ ที่แม่เขายี่ห้ออันนั้นแม่ก็มาซื้อนี่แหละ
โอเค
หรือว่ามันมีล็อกนึงเหรอ โอ้อันนี้ทองฟัน
ขาวปูนแดงเหรอ
ปูนขาวปูนแดงเข้าไปแช่ทำขนมไง
อ๋อ
ไปแช่ทำข้าวเหนียวมะม่วงอะไรอย่างเงี้ย
ไทรอยด์
Limestone paste.
เอาเด ปูนแดงเจอ
Oh, there's a, what's this? Coca limestone paste white.
นี่ ไงก็ ปูนขาว
ไม่เอาหรอกตัวมันไม่ใช่ ซื้อไปเสียตังค์
Torfan, do you want me to give me the stuff?
ไอ้นั่นนะทอฟัน
อืม
เอาขวดให้แม่ขวดอันนี้มันเป็นของไทยอยู่แต่ว่า oyster sauce แต่มันไม่เหมือนที่แม่ใช้ มันก็เอาได้อยู่นะเนาะเนี่ยเราซอสหอยนางรมก็เอาไปเถอะ ไป
คนละยี่ห้ออย่างเงี้ยเหรอไม่เอาแล้วเหรอ
เอาสองขวดแล้วไปไป เนี่ยมันก็เหมือนกับน้ำปลาร้า fish sauce นี่นะทอฟัน
ถ้าแม่จะลองแม่ก็เอาขวดเล็ก
มันเป็น fish sauce นะ น้ำปลาร้าเนี่ยนะ
เนี่ยอันนี้หมดใช่หมดเลยเนี่ยแม่
นู่นขวดเล็กนะ อันนี้มันจะคล้ายน้ำปลาร้านะหนูไม่รู้ว่าป่ะ
สีมันคล้ายอยู่นะ
อันนี้มันมีน้ำมะขามเปียกกับน้ำจิ้มไก่ปะน้ำปลาร้ามันไม่เอามา
อืมขวดมันเหมือนกันเลยนะแม่
หรือว่ามันอยู่ข้างในเหรอ
<laughs> ไม่มีหรอก เหมือนกัน
น้องพรปลาร้าเขาก็มีนะหนู
อันนั้นมี ขนุน นั่นอะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงปลาทู ก็ ข่าขิง กุ้งแห้ง <gasps> มีแหนมด้วยอ่ะ หมูยอ มี ใบอะไรชะพูหรือเมี่ยงใบเมี่ยงคำ ผักชีลาว มีธูปด้วยนะคะ มี มะยม มะยมอะไรอะ สามรสด้วยนะคะ เอา โอ้ย ก็ อะไรอะ อ๋อ โอเค บาร์บีคิว บาร์บีคิว เอ้ย ขนม มีชาตามือด้วยนะคะ แต่เป็นชากุหลาบ อ๋อ นี่ไง นี่ไง original ก็เส้น เส้น แผ่นปอเปี๊ยะ
แล้วเนาะ
นี่นะคะ ที่ไปได้มาจากร้านเวียดนาม
มะขามกับโป๊แก่อยู่ข้างนอกนั่น
มีปลาทู ก็ต้องมี นำ้พริกกะปิ พูดแต่เช็ด อืม พอละ พอละ
หนูนั่งไปปิดประตูมาออกมาก่อนเดี๋ยวก่อน เอากระดาษรองด้วยนะ
I can take it out.
อุ้ยมันไม่มันกระเด็นลูก
That's fine.
เป็น
ปิดแก๊สด้วยนะ
นำ้พริกกะปิ ที่ไม่มีอะไรนะแม่มะเขือพวงเหรอ เพราะมะเขือพวงแพงมาก โอ้
You see this on my neck? It's from the bacon. You see the black dots on my neck?
ไหม
Okay.
อันตรายเกินไปจ้ะ
Why did you put the towel on your arm? It's so dramatic.
เพราะว่า I กลัวมันกระเด็นใส่ I นะ
Oh my.
ไงนะ I ทำยังไงนะเมื่อกี้นี้ <laughs> เอาก็ไอ้กลัวมันกระเด็นนะ
This is how you can tell she doesn't do any cooking.
<laughs> That's because you do it, so I don't have to do it. นี่ข้าวเที่ยงวันนี้
I also want to go check on my card. It should be fine.
มันร้อน
เป่าให้เขาก่อนนะ อยู่แมวไอปากลวกนะ เป่าอีก เฮ้ยลูกๆมากกว่าโอ้ยลูกๆมา มาลูกๆมามัม อยู่เอาวางไว้ข้างล่างให้เขานะ บุเรมัน
Now he doesn't like it.
<laughs> บุเรมันไม่กล้ามาหรอกมันไม่มาแย่งหรอกมันอยู่ไกล
Here. Here, I'll give him some chicken.
ลูกๆมากเหรอ ลูกมากเหรอลูกมากปลาทูเหรอ อยู่มันไม่มีก้างใช่ไหมที่อยู่ให้เขาอะ
No, it's just the skin.
เฮ้ยลูกมาก
Are you happy you found your fish?
มันไม่เหมือนปลาทูบ้านเรานะแม่ขายอยู่
No. Oh, was that your
มี that's me <laughs> ลูกเจ็บปะ
Oh, that scared me.
เฮ้ยลูกเจ็บเด้อ
Hello.
แค่นี้ก็มาไม่ได้ อยู่ทำอะไรอีก
Cinnamon rolls.
อะไรนะ
Cinnamon rolls. Then it's just a small batch one. And I'm making filling now.
ใส่อะไรบ้างอะ
Huh?
ใส่อะไรบ้าง
Butter. Molasses level is higher, making it sweeter.
อย่าใส่เยอะได้ไหม cinnamon
Yep.
ไอไม่ชอบ
Oh, die.
พอแล้ว
I'm already doing half just for you. So, and then a third cup. Brown sugar. This is the one I use. And this is the recipe. Bakingmischief.com.
กินเยอะกินบ่อยไปได้นะ อ้วนนะ <laughs> ดูน้ำตาลสิ
Once I put it in the oven, I can make the cream cheese frosting that goes on top.
ถึงขั้นตอนไหนแล้วนะ
1ชั่วโมง rest แล้วนะจ๊ะ Done.
โอ้ สัวสิได้กิน
I can
<laughs> ชั่วโมง หนึ่ง
probably like in an hour and a half.
อีกชั่วโมงหนึ่ง
Probably. Because it needs to rest again so it rises. Yeah, I don't even know what's the direction.
Ooh, looks nice. ทำไมทำมองไอทำไม
You put it in the middle rack so even, and then that go in for 15 minutes. 15
375
Fahrenheit ค่ะ
โอเคค่ะ กี่นาทีนะจ๊ะ
15
15โอเคเนาะ
อะไร The house smells like yeast and cinnamon, but like in a good way. So I'm super excited. They're gonna come out in 2:49 minutes. So 2 minutes 49 seconds, my bad. Sorry.
ภาษาไทยสิจ๊ะ
Oh, ขอโทษจ้ะ
<laughs> เอาเอาคิดดี
<laughs> พูดไทยไม่ดีจ้ามันจะเสร็จอีก2นาทีค่ะ
หอมมากค่ะ
หอมมาก
ๆที่พูดมาเยอะๆเมื่อกี้นี้เสร็จอีก2
จ้า
นาทีเหรอ
ไปแล้วจ้ะ Oh, it smell very.
โอเค
Oh wait, let me get this out.
โอ้
It tastes so good.
What the topping? The cream?
Yeah.
What do you call it? Icing?
Mm. It's cream cheese icing. It's kind of salty, but good.
วืดปาดสวยอยู่ ดูดี ดูดีอยู่
They're good. They look good.
They do.
I'm very proud of myself. It took like forever.
Send it to that.
Ew, your foot is in it. Look how disgusting your foot looks.
You ก็ถ่ายติดทำไมล่ะ แล้ว you ถ่ายติดทำไมล่ะ
That's so funny. I'm saving that. Okay.
เอา I รอ you ใส่ icing อยู่นี่
Oh. Give me one second. This is.
อุ้ยเกือบฮอตเอ้ยเกือบดาด Wait, wait, wait. เมื่อกี้ I เกือบไปตูดโดยมือเปล่าแล้วนะ ก็ปาดอย่างนั้นเหรอ
Mm-hmm. What is she even talking about?
What is the video? ตามแม่
I'll just do it on two for now because I think Mom wants to have it somewhere. No, but I can just, yeah, I'll just put it on all, I think.
Can you put more?
Yeah, let me just do the base coat. Torfan.
เอาโยออกกันเวลานี่
Yeah, because they're a bit smaller than the other ones. And she said, oh, if they're a golden brown color, which they're kind of dark, actually. They should have been, I should have taken them out a bit earlier. I'll put on a little bit for Mom because she doesn't like a lot.
อย่าไปลงจับเด้อมันยังร้อนอยู่เด้อ
Mm. Okay.
เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วจ้ะ And you can have that one.
แม่ยังไม่ได้เคี้ยวเลยแม่
Amazing,
แม่
amazing.
เคี้ยวก่อน
ว้าว ไม่ลูกทำเก่งจังเลยทำอร่อยมากทำยิ่งกว่า Modern Bakery อีกอ่ะ
Mm. Those are good. You can save them for tomorrow. You can just take the bowl out and then dip it.
ลูกก็ว่าไปนอนกับฝันลูกอ่ะถ้ามันไปนอนในห้องลูกก็บ่มาไม่หมอลูกบ่ไปหาฝัน วิ่งไปไหนอะ ว้าย มันไหนมันเป็นกี่ข้านนะ เออเออ ลูกกินแหม่มแมมน้ำเหรอ อ่ะลูกแหม่มแมมน้ำลูกแหม่มแมมน้ำหรือยัง หืม ลูกแหม่มน้ำหรือยัง ไม่
Mm-hmm.
ไม่ นี่มาล้อฝันเหรอ ลูกมาล้อฝันเหรอ ไปกลับห้องลงไป ลูกลงไปทำไม ค่อยๆลูกอย่าเครียด แล้วลูกจะไปใจอะไรมันนี่ ลูกมาแล้ว ลูกมาแล้วไม่ เอ็มเอ็มพิมพ์มา จัสมาเอ็มมา มาเร็ว จะมันกระโดดคืออะไรจุย เอาเอ็มเอ็มเร็ว เอ็ม ว้ายดูเอ็มเด้อ